ดูดวง ก่อนพบการแสดงลิเก 20 นาทีแรก ฮะ อะไรนะ เอาเลยบอกเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นทริปพิเศษนะครับสำหรับ ศรรัก ลิเกนักพยากรณ์นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมาดูดวงให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ทั้ง 7 วันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์นะฮะว่า พฤหัสนี้นะฮะตั้งแต่วันพฤหัสนี้วันที่ 7 ไปถึงวันที่ 13 ของพฤษภานะครับ ชีวิตของดวงชะตาท่านที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาลองกันเลยนะครับมา ชมกันเลยนะครับ ก็วันนี้ เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับในรายการลิเกนะครับ ที่เรามาพยากรณ์ให้ชมกันก่อนนะครับพอชมการพยากรณ์ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะพบกับการแสดงลิเกเลยนะครับ ก็เป็นของขวัญให้กับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่า เป็นสิ่งที่เรียกว่า ให้ท่านผู้ชมได้พบกับทางออกในปัญหาของท่านผู้ชมบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ผมจะพยากรณ์นะครับ ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีนะครับ จากแม่ครู พาเมล่าคอร์แมนสมิธนะฮะเป็นผู้ที่คิดค้นศาสตร์ยิปซีพยากรณ์นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าก็จะได้มาพบกับศรรักเลขผาศรรักมายาเลขผาพยากรณ์นะครับ ก็จะได้พบกับอาจารย์มายาสำหรับวันนี้นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็เลยมาพยากรณ์ก่อนคนเดียว ซึ่งยังไม่ได้บอกอาจารย์มายานะฮะเพราะฉะนั้นก็พบกับการพยากรณ์ของผมคนเดียวก่อนในศาสตร์ไพ่ยิปซีส่วนสัปดาห์หน้าวันพฤหัสหน้านะครับ เวลา 6:40 น.นะครับ ก็จะได้พบกับการพยากรณ์1 ทุ่มปุ๊บก็จะได้ชมการแสดงลิเกเลยนะครับท่านผู้ชมเรียกร้องอยากชมลิเกให้มากกว่านี้นิดนึงก็ได้ครับ เราก็เลยแต่งตัวกันเร็วนิดนึงนะครับแล้วช่วงนี้มาพบกับการพยากรณ์ดวงชะตาก่อนเลยว่าท่านที่เกิดทั้ง 7 วัน จากวันพฤหัสบดีวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤษภาคมนะฮะท่านที่เกิดทั้ง 7 วันอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เราจะมาดูในเรื่องการงานท่านที่เกิดวันอาทิตย์ตอนนี้นะครับ งานของท่านนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าเกี่ยวกับการเกษตรงานทางด้านการเกษตรนะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์ก็จะถือว่ามั่นคงนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ การเงินของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ล่ะครับ เป็นอย่างไร การเงินของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็ นับจากวันนี้ 4 วันเงินจะเข้านะฮะนับจากวันนี้ 4 วันเงินจะเข้าเพราะว่าได้ 8 ไม้เท้านับจากวันนี้ 4 วันเงินการเงินจะดีขึ้นนะครับจากงานที่ท่านทำนะครับหรือที่ทำเกี่ยวกับสวนผลไม้อะไรพวกนี้เงินจะดีนะครับความรักล่ะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร ความรักนะครับได้4ไม้เท้าความ รักถือว่าสดชื่นแฮปปี้อยู่มากๆนะครับถ้าคู่ครองของท่านจะนำชื่อนำเสียงมาให้นะครับด้านสุขภาพท่านที่เกิดวันอาทิตย์ล่ะครับ จากวันนี้ไปถึงพฤหัส ที่ 13 นี้จะเป็นอย่างไรสุขภาพพวกอย่าคิดมากอย่ากังวลได้เดิมมูลนะฮะห้ามกังวลนะครับอาจจะนอนไม่หลับนะฮะพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเดี๋ยวจะเป็นความดันได้นะครับ จบไปนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับสัปดาห์นี้นะครับวันพฤหัสนี้ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภานะครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์นะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์มาดูการงานที่เกิดวันจันทร์นะฮะ ได้ไพ่7ถ้วยงานจะเข้ามาเยอะเลยนะให้เกิดวันจันทร์นะฮะตั้งตัวให้ดีเรื่องการงานจะดีมากนะครับในสัปดาห์นี้นะแล้วการเงินล่ะครับท่านที่เกิดวันจันทร์นะฮะการเงินจะเป็นอย่างไร การเงินนะครับจะมีสตรีหนุนนำช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ จะดีมากในเรื่องการเงินนะฮะความรักล่ะครับความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรความรักเขาก็คิดมากกังวลห่วงนู่นห่วงนี่เขาบอกว่านอนให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับเดี๋ยวจะป่วยได้สุขภาพนะครับสุขภาพที่เกิดวันจันทร์สุขภาพให้ระวังดินฟ้าอากาศจะมีปัญหาได้นะครับให้ระวังภูมิแพ้จะเกิดขึ้นกับท่านครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะฮะจากวันพฤหัสนี้วันที่ 7 ไปถึงวันที่ 13 พฤษภานะฮะเดี๋ยววันที่ 13 พฤษภาเราจะมาดูกันใหม่อีกนะฮะ มาดูต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้าง 7 วันนี้สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันพฤหัส ที่ 7 ไปถึงวันที่ 13 พฤษภานะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับเราก็มาดูกันนะครับท่านที่เกิดวันอังคารการงานจะดีขึ้น 70% ได้ไพ่ Temperance นะฮะจะดีขึ้น 70% นะครับ การเงินล่ะครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับการเงินของท่านนะครับ ได้ Justice นะครับบ่งบอกว่าจะมีคนช่วยเหลือหรือจะทำเรื่องเกี่ยวกับเงินกับทองนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จให้ดูในเรื่องเอกสารอย่างเดียวนะฮะ นะครับและความรักล่ะครับท่านที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรความรักของท่านได้ไพ่9ดาบอีกแล้วนะครับความรักทำให้ทุกข์มากเครียดกังวลห่วงนะฮะ สุขภาพล่ะครับท่านที่เกิดวันอังคารสุขภาพให้ระวังกระดูกหลังนะฮะข้อไม้ข้อมือไม่ค่อยดีนะครับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับควรบริหารหรือออกกำลังกายบ้างอย่านั่งนานๆนะครับจะเป็นเหน็บชาได้นะครับ ต่อไปนะฮะท่านที่เกิดวันพุธนะฮะสัปดาห์นี้วันที่ 7 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ การงานของท่านที่เกิดวันพุธนะฮะการงานนะครับได้1ไม้เท้างานจะได้ทำที่ใหม่และก็ดีและก็มั่นคงนะครับอาจจะต้องไปบุกเบิกนะครับท่านที่เกิดวันพุธนะฮะ การเงินล่ะครับการเงินเป็นอย่างไรการเงินนะครับจะมีคนหยิบยื่นมาให้นะฮะเพราะว่าเราได้มาปุ๊บก็จะต้องจ่ายให้กับคนที่เรารักที่เราห่วงนะครับการเงินก็ดูแลให้ดีนะครับค่อยๆจ่ายอย่างประหยัดและมัธยัสถ์ได้ดีที่สุดในเรื่องการเงินนะฮะ ความรักล่ะครับความรักไม่ต้องกลัวนะครับคนรักช่วยเหลืออยู่แล้วในเรื่องความรักนะครับตอนนี้แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นอย่างไรท่านเกิดวันพุธความรักดีมากนะครับ คนรักจะช่วยเหลือในเรื่องการเงินการทองนะครับสุขภาพล่ะครับ สุขภาพให้ระวังนะครับท่านที่เกิดวันพุธระวังของเหลวต่างๆในร่างกายระบบขับถ่ายระบบเลือดนะฮะจะมีปัญหาได้นะครับ7วันนี้นะฮะต่อไปนะครับเรามาดูกันท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับวันที่7พฤษภาจนถึงวันที่13พฤษภานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันนะครับ สำหรับการงานท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะฮะใบแรกนะครับ การงานจะมีชื่อมีเสียงโดดเด่นมากๆนะครับได้ไพ่4ไม้เท้าท่านจะมีชื่อมีเสียงสำหรับท่านเกิดวันพฤหัสบดีนะครับการเงินล่ะครับของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร การเงินนะครับได้ The World การเงินถือว่าโดดเด่นนะฮะสตรีหนุนนำนะฮะในเรื่องการเงินนะ ดีมากนะครับในเรื่องการเงินความรักล่ะครับเป็นอย่างไรความรักของท่านเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่3ดาบนะครับก็ พูดจาเจรจากันให้ดีๆนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าขัดอกขัดใจกันนะครับแล้วก็ให้ดูให้ดีว่าคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่านะครับเวลาคุยกันก็อย่าให้เกิดปัญหานะครับ และสุขภาพล่ะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี สุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องมวลกระดูกนะครับได้ไพ่พระราชา Hierophant ได้ไพ่พระราชานะครับ The Emperor นะครับขอประทานอภัยได้ไพ่ The Emperor ระวังมวลกระดูกนะฮะในเรื่องสุขภาพนะ ต่อไปมาดูกันท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับว่า ดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะ เดี๋ยวผมจะดูให้นะฮะ คงจะรุ้นกันนะฮะท่านที่เกิดวันศุกร์เรามาดูในเรื่อง การงานของท่านที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้การงานนะฮะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงานของท่านนะครับถือว่ามั่นคงนะในเรื่องในเจ้านายจะให้ เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับหรือจะส่งเงินส่งทองให้ท่านเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเงินโบนัสหรือว่าเป็นเงินค่าคอมนะฮะถือว่าดีมากนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะการเงินล่ะครับการเงินของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อายุมากกว่าเรานะครับจะช่วยเหลือนะครับเรื่องการเงินบางดวงชะตาจะได้รับมรดกนะฮะตกทอดจากผู้ใหญ่ที่ให้นะ นะครับบางดวงชะตาท่านเกิดวันศุกร์นะ แล้วความรักล่ะครับเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันศุกร์นะฮะความรักของท่านนะครับได้หนึ่งถ้วยถือว่า happy ที่สุดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลมาให้ท่านแล้วนะสิ่งที่ท่านร้องขอไว้ท่านประทานให้แล้วได้ไพ่หนึ่งถ้วยความรักนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ก็ถือว่าสุขสมบูรณ์ดีนะฮะแล้วด้านสุขภาพล่ะครับ สุขภาพท่านเกิดวันศุกร์ระวังเรื่องเดียวเรื่องภูมิแพ้แพ้อากาศเท่านั้นนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ก็ถือว่าดีที่สุดต่อไปนะเรามาดูกันท่านที่เกิดวันเสาร์ สัปดาห์นี้จากวันพฤหัสบดีนี้ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภานะครับ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างวันสุดท้ายแล้วคือวันเสาร์นะฮะที่เราจะพยากรณ์กันนะครับ มาดูการงานท่านที่เกิดวันเสาร์นะฮะการงานเป็นอย่างไรบ้างการงานได้ไพ่พระราชินีนะครับ ได้ไพ่พระราชินีการงานสตรีหนุนนำนะครับถือว่าดีมากได้ไพ่ใบนี้นะฮะ Empress ได้ไพ่ The Empress นะฮะ แล้วมาดูในเรื่องการเงินท่านที่เกิดวันเสาร์การเงินต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานนะต้องทำงานหนักหน่อยนะท่านที่เกิดวันเสาร์เดี๋ยวเงินจะเข้าจ้ะนะฮะความรักล่ะครับความรักที่เกิดวันเสาร์นะครับจะมีการมัดมือชกนะครับหรือใครยังไงปุ๊บเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะต้องให้แต่งกันแล้วล่ะนะครับในเรื่องความรักของท่านที่เกิดวันเสาร์บางดวงชะตาสุขภาพล่ะครับ เป็นอย่างไรสุขภาพท่านที่เกิดวันเสาร์สุขภาพให้ระวังขานะครับจะมีปัญหาได้การเดินการเหินจะสะดุดหกล้มได้เวลาขับยวดยานพาหนะให้ดูล้อหน้าให้ดีนะจ๊ะจะมีปัญหาได้ทำให้ท่านเกิดบาดเจ็บได้นะครับก็ดูมาครบแล้วนะครับทั้ง7วันนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมก็จะมาพยากรณ์นะครับถ้าอยากให้มีรายการพยากรณ์นะครับขอหัวใจรัวๆสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะดูดวงชะตาพร้อมกับการแสดงด้วยนะฮะเราก็จะมาพยากรณ์กันทุกพฤหัสบดีนะครับในช่องนี้นะครับ ก็วันพฤหัสบดีนะฮะ วันเดือนปีเกิดนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพยากรณ์ให้นะสำหรับสัปดาห์นี้บางท่านยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวขอเก็บคอมเมนต์นะให้ทีมงานเก็บคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับไม่ต้องกลัวนะฮะสัปดาห์หน้า 6:40 น.ก็จะได้พบกันนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็รายการพยากรณ์จบไปแล้วแต่ช่วงหน้านะครับสัปดาห์หน้า อะไรนะฮะ ก็ใช่ไงครับก็สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าจะมาพบกับรายการพยากรณ์ผมศรรักพร้อมอาจารย์มายาสำหรับช่วงนี้พบกับการแสดงลิเกของเรานะครับ เชิญครับรับชมได้เลยนะครับในการแสดงลิเกนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำเพลงของน้องน้ำตาลพรเพ็ญนะฮะในผลงานเพลงถอดหน้ากากให้ฟังกันสักเดี๋ยวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เข้าช่วงของการแสดงลิเกสำหรับรายการพยากรณ์เดี๋ยวพฤหัสหน้าพบกันครับสวัสดีครับ